ญาญ่า อุรัสยานางฟ้าใจบุญบริจาคเงิน สาม ล้านช่วย หก โรงพยาบาล สู้โควิด สิบเก้า บริจาคเงิน สาม ล้านช่วยโควิด เป็นอีกหนึ่งนางเอกสายบุญที่มักมีเรื่องราวดีๆในการทำบุญ ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เรื่อยๆ สำหรับญาญ่า อุรัสยา ที่ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หกสาม เจ้าตัวได้โอนเงินร่วมบริจาคเงิน สาม ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลและหน่วยงานทางการแพทย์ โดยผู้ใช้อินสตาแกรมสมรักได้โพสต์ภาพแชทในไลน์ของคุณแม่ปา คุณแม่ของสาวยาย่า ส่งข้อความมาบอกว่าสวัสดีค่ะพี่แอ๊ะขอบคุณพี่แอ๊ะพี่แหม่ม ที่ให้น้องมีวันนี้ ให้น้องมีเงินมาช่วยสังคมนะคะ แม่ส่งมาให้พี่แอ๊ะอนุโมทนาค่ะ มนุษย์แม่ปลื้มลูกค่ะ พร้อมแนบหลักฐานการโอนเงินที่สาวยาย่าร่วมทำบุญกับ หก หน่วยงานทางการแพทย์ ได้แก่มูลนิธิรามาธิบดี โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สถาบันบำราศนราดูร โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า มูลนิธิ หนึ่งร้อย ปี โรงพยาบาลมหาราช และศิริราชมูลนิธิ เพื่อช่วยสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ละ ห้าแสน บาท รวมเป็นเงิน สาม ล้านบาท